นะครับมาตามผึ้งกันเลยครับผม นี่ผึ้งกินน้ำอยู่ริมนั่นเนาะ หลายตัวเลย ครับลงมาแล้ว ผึ้งหลวงครับผม กินน้ำมิ้นนี่เต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวมิ้นเนี่ยค่อยหาครับ เดินดูผึ้งหลวงก่อน ดูทางคร่าวๆแล้วครับมัน ทางที่แย่ไข่มดเลย หาไม่ยากครับผมถ้าอยู่แถวนี้ บินเลียดขึ้นไปนู่นครับฝั่งห้วยฝั่งนู้นไปเดี๋ยวไปดู ครับผมนั่งดูเพื่อจะมีอีกหลังหนึ่งถ้านี่เลย นี่บินไปแนวนี้ผมแนวซ้ายต้นไม้ใหญ่เนี่ยปุ๊บแล้วก็ไปโค้งขวาเขา นี่ครับเล็งแนวต้นไม้ใหญ่เนี่ยตรงเข้าไปเลย ไปเดี๋ยวเข้าไปดู ตามมาเจอแล้วครับผม อยู่ตรง กลางจอเดี๋ยวไปทางนู้น นี่ครับ หลังก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ก็ สวยอยู่หัวน้ำอูมอยู่ครับ สวยผมบันไดปีนน่าจะถึง ชิวๆครับหลังนี้ เดี๋ยวต้องไปดูครับหัวน้ำมันแยกหรือเปล่า หัวน้ำมันแยกสองคอนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูฝั่งนู้น หัวน้ำ อ๋อไม่แยกครับผมเป็นกิ่งเล็กแต่หัวน้ำอูมจัดเลยหัวน้ำอูม เผื่อได้ขวดเลยฮะเนี่ย ไป ครับ เดี๋ยวมิ้นนี่ค่อยมาตามตีครับผม มิ้นนี่น่าจะอยู่ไม่ ใกล้ไม่ไกลครับผม เพราะว่าอยู่ตามห้วยนี่แหละมิ้นอ่ะเนี่ยอยู่เลาะห้วยนี้แล้วก็อยู่แถวนี้ แล้วก็อยู่ในห้วยนี้ แต่เดินมาเมื่อกี้ไม่เจอสักหลังเลยนะมิ้น ไปครับเดี๋ยวผึ้งหลวงเดี๋ยวค่อยมาตี กลับไปเปลี่ยนชุดเตรียมพร้อมก่อนนี่แค่มาดูเฉยนี่เกงขาสั้นครับผม นี่เกงขาสั้น เดี๋ยวดูอีกสักหน่อยก่อนเพื่อมีสองหลัง ถ้าไม่มีก็ไปที่อื่นครับผม ไป นี่ครับ กว่าจะได้มาตีครับผม ไปตามงัวอยู่พักนะครับงัวหาย นี่ทำครบเรียบร้อยครับนี่ บันไดมาแล้วนี่มากับน้องชายเหมือนเดิม <laughs> ไปครับ ช้าครับผมรีบนู่นเพื่อนอยู่ตรงนู้นเนาะ ไป ไปกระป๋องเวทเอาป่องที่หน่อย เวทดูไฟข้างล่างให้ด้วยนะ โอเคป่ะ เมดรับ รัง เอาพี่โยนข้างล่างก็ได้ ผมจะไป
จะไปใช่ไหม
ไอ้อย่างเงี้ยดับไว้อย่างนี้แหละโล่งๆนี้แหละ ดับได้ไหมล่ะ ดับได้ไว้โล่งๆเดี๋ยวให้มันโล่งๆ เฮ้ยเหี้ยตัวอะไรตามหูว่ะ ไปครับนี่ หัวน้ำนี่แล้วเดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อนเดี๋ยวเคลียร์ไฟเคลียร์อะไรก่อนไป นี่ครับ ได้สัก เกือบขวดครับผมน่าจะได้อยู่ รังตัวอ่อนก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แก่ครับผม ไปเดี๋ยวค่อยมาคั้นครับผมพอดีติดธุระ โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
<laughs>